อ่ามันจะมี คอมเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะบอกว่าเอ้ย เป็นไงอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ได้อยู่คนเดียวได้ทำคนเดียวอะไรประมาณเนี้ยไม่มีใครช่วยใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยนะคะทุกคนก็แจ้งทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาแบบลักษณะแบบนี้นะคะแจ้งให้ทราบว่า มันเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะถ้าคนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มองข้างหน้าแล้วรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่พอ แต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีคนช่วยเยอะแยะมากมาย นะคะลุงจะพูดเพราะพูดดีหรือพูดอะไรก็ตามพูดไม่ดีหรือพูดอะไรอ่ะ ทุกคนก็ยังอยู่ตรงนั้นนะแต่พอถึงเขาเรียกว่าจุดอิ่มตัวของแต่ละคนเนี่ยบางทีคำพูดอะไรที่เป็นจุดประเด็นเล็กน้อยเนี่ย มันก็ทำให้ให้ทุกอย่างมันพรึบไปเลยไม่มีความอดทนอะไรเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี้อาจจะ ทนทายาทก็ได้ประมาณแบบว่าโดนสารพัดก็ยังทนได้พอถึงเวลาช่วงนี้ก็แบบเล็กน้อยก็เออ เขาเรียกว่ามันถึงจุดอิ่มตัวของแต่ละคนให้ใช้คำนี้ดีกว่านะพอทุกคนมีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นแล้วก็เอ่อมีการที่จะเป็นคอนเทนต์ของตัวเองมากขึ้นมันก็จะมีพื้นที่ที่จะให้เขาได้กลับไป เรียกว่าเติบโตในพื้นที่ของแต่ละคนนะลุงกับป้าก็ต้องยอมรับไปว่าตรงนี้เนี่ยมันถึงเวลาที่เราจะต้องมี ช่างเป็นของตัวเองมีคนสวนเป็นของตัวเองมีคนที่ดูแลลานปู่เป็นของตัวเองนี่เราต้องต้องคิดไว้นะต้องคิดไว้จริงๆป้าคิดนานแล้วแต่ลุงไม่ให้ป้าเอ่อไม่ให้ป้าจ้างไม่ให้ป้าจ้างคนนู้นคนนี้คือไม่ให้จ้างลุงบอกว่ามียูทูบเบอร์ที่อยู่ที่นาเนี่ยเขาก็ช่วยกันอยู่ ถ้าวันใดที่มันไม่เพียงพอเราค่อยจ้างลุงบอกแบบนี้นะคะ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
เรียกว่า มันไม่มีคนที่จะอยู่ช่วยจริงๆนะคะทุกคนเราก็ต้องมีแขนมีขาเป็นของตัวเองนะแล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเราจ้างเองเนี่ยเราจ้างเองเนี่ยนะคะทุกคนเราเอาเงินของเราจ้างเองเนี่ยนะคะ มันจะไม่มีปัญหาสำหรับการที่แบบว่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะสบายใจเราเราด้วยนะสบายใจด้วยนะคะทุกคนอันนี้คือสิ่งที่ป้าจะพูดในไลฟ์นี้ทั้งไลฟ์เลยนะทั้งไลฟ์เลยนะคะ ที่พูดตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าว่าให้ใครหรืออะไรนั่นคือสิ่งที่ป้า รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะสุดท้ายแล้วป้าพูดประจำ ว่าสุดท้ายแล้วไม่มีใครอยู่กับเราค้ำฟ้านะแม้แต่ผัวเมียบางทีก็ยังตายจากกันแม้แต่พ่อแม่คลอดเรามาก็ยังต้องตายจากกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการที่เราร้อยพ่อพันแม่มาเจอกันเนี่ยนะคะสักวันหนึ่งเนี่ย นะเมื่ออะไรมันอยู่ตัวอะไรมันคงตัวมันก็ต้องไปอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องไปเพราะว่าปากคนนู้นปากคนนี้อาจจะไปเพราะว่าจุดหนึ่งเขาอิ่มตัวแล้วมันก็ต้องมีช่องทางในการไปของเขานะคะแต่ว่าถ้าถึงเวลาหนึ่งเวลาใดโอเคอยากมาพบปะพูดคุยมันก็เป็นช่วงเวลา ของอีกช่วงเวลาหนึ่งนะเพื่อนกันนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอถึงวัน สำคัญหรือวันอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงกันก็มาหากัน โอ้ย
อ้าวมึนหมดเลย
สมาโผดมาพ่อไทยอันนี้นะเปิดให้มันพ่อแล้วไฟมันยังขี้ลายอยู่ นะ
ไปก่อนนะ
ฮะ เท่ากัน จะฝากไปที่จางไทยร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อซะเด้อ
เออก็ไปทางไหนแต่ว่าปิดด้วยนะ
เออ ปัญหาขี้เกียจห้องให้ยังไงก็สิบ่แล่นปิดซะบ่
ปิดไฟแล้วก็ล็อกนี่ก็จบนะ
ให้กันบอกพี่บ่
ล็อกข้างนอกนะจ๊ะ
ตอนนี้ลอกๆแล้วบ่
จ้า ล็อกหมดแล้วจ้า
เออ
ไปก่อนนะจ๊ะ
โธ่ เนี่ยประตูก็ห้องอืดๆๆมา <laughs> นะ เออวันเนี้ยวันนี้ป้าคือวันนี้ป้าลงคลิปนะป้าลงคลิปมันมีคลิปแรกคลิปสองนะทีเนี้ยป้าก็ไปตอบคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ป้าบอกอ้าว คลิปคลิปป้านี่มีแต่อ่าส่วนมากก็จะเป็นคอมเมนต์นะคอมเมนต์ที่แบบพูดถึงลุงซะมากกว่านะคะทุกคนจริงๆลุงไลฟ์ป้าไม่ดูหรอกเพราะว่าทุกคนไลฟ์ทุกคนก็ต้อง พูดอะไรออกมาจากความรู้สึกของตัวเองนั่นแหละนะแต่ใครชอบไม่ชอบไม่รู้นะแต่ทุกคนมาเม้นที่ช่องป้านะป้าก็แบบจะบอกว่าป้าบอกกับลุงเสมอบอกกับลุงตลอดนะว่า ลุงต้องทำใจนะลุงต้องทำใจว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคนที่อยู่กับลุงเนี่ย อาจจะเยอะแยะมากมายนะคะ พอเวลาหนึ่งพอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ กระแสทุกอย่างมันค่อนข้างเงียบลงเงียบลงเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับครอบครัวนี่คือสิ่งที่ป้าบอกกับลุงมาตลอดนะแต่ลุงก็เอ่อสามสี่ปีมาเนี้ยก็ทุ่มเทกับคนอื่นมากพออยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยป้าก็ได้แต่มองนะป้าได้แต่มองแล้วก็โอเคปล่อยให้วันเวลามันเรียนรู้ไปกับเรา ถูกต้องที่สุดนะคะทุกคนแล้วก็พอ เขาเรียกว่าเวลามันเดินไปเดินไปเนี่ยนะคะเราก็รู้เลยว่าเอาช่องนี้ก็ออกช่องนี้ก็ออกจะออกด้วยสิ่งที่ดีจะออกด้วยสิ่งที่ไม่ดีจะอะไรก็ตาม ป้าใช้คำว่ามันถึงจุดอิ่มตัว ที่ ทุกอย่างมัน ค่อยๆคลี่คลายออกไป ทุกคนเริ่มมี อ่าทุกคนเริ่มมีเขาเรียกว่าอะไรมีพื้นที่เป็นของตัวเองมากขึ้น อ่า ทำไมเราแชทไม่ได้เลยอ่ะ ตัวเนี้ยมันมันแชทไม่ได้เลย เอ๊ะทำไมเครื่องนี้ไลฟ์แล้วมันจิ้มจิ้ม อันนี้คืออะไรตัวกรองแชท ข้อความเหรอ เอ่อ ข้อความ อ่า มันทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ยมันเป็นแบบใหม่เหรอ ไหนไหนมันขึ้นไหม เอาขึ้นใหม่อ้าวอ๋อมันมีแบบใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะป้าไม่ได้ไลฟ์หลายวันเหมือนกันนะเนี่ย มันจะมีมันจะมีให้เรากดหลายอันอยู่นะเหมือนกับว่ามันมาใหม่ๆเนาะป้าก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์หลายวันนะคะทุกคนอ่า ใช่ค่ะอ่ามันจะมี คอมเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะบอกว่าเอ้ย เป็นไงอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ได้อยู่คนเดียวได้ทำคนเดียวอะไรประมาณเนี้ยไม่มีใครช่วยใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยนะคะทุกคนก็แจ้งทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาแบบลักษณะแบบนี้นะคะแจ้งให้ทราบว่า มันเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะถ้าคนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มองข้างหน้าแล้วรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่พอ แต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีคนช่วยเยอะแยะมากมาย นะคะลุงจะพูดเพราะพูดดีหรือพูดอะไรก็ตามพูดไม่ดีหรือพูดอะไรอ่ะ ทุกคนก็ยังอยู่ตรงนั้นนะแต่พอถึงเขาเรียกว่าจุดอิ่มตัวของแต่ละคนเนี่ยบางทีคำพูดอะไรที่เป็นจุดประเด็นเล็กน้อยเนี่ย มันก็ทำให้ให้ทุกอย่างมันพรึบไปเลยไม่มีความอดทนอะไรเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี้อาจจะ ทนทายาทก็ได้ประมาณแบบว่าโดนสารพัดก็ยังทนได้พอถึงเวลาช่วงนี้ก็แบบเล็กน้อยก็เออ เขาเรียกว่ามันถึงจุดอิ่มตัวของแต่ละคนให้ใช้คำนี้ดีกว่านะพอทุกคนมีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นแล้วก็เอ่อมีการที่จะเป็นคอนเทนต์ของตัวเองมากขึ้นมันก็จะมีพื้นที่ที่จะให้เขาได้กลับไป เรียกว่าเติบโตในพื้นที่ของแต่ละคนนะลุงกับป้าก็ต้องยอมรับไปว่าตรงนี้เนี่ยมันถึงเวลาที่เราจะต้องมี ช่างเป็นของตัวเองมีคนสวนเป็นของตัวเองมีคนที่ดูแลลานปู่เป็นของตัวเองนี่เราต้องต้องคิดไว้นะต้องคิดไว้จริงๆป้าคิดนานแล้วแต่ลุงไม่ให้ป้าเอ่อไม่ให้ป้าจ้างไม่ให้ป้าจ้างคนนู้นคนนี้คือไม่ให้จ้างลุงบอกว่ามียูทูบเบอร์ที่อยู่ที่นาเนี่ยเขาก็ช่วยกันอยู่ ถ้าวันใดที่มันไม่เพียงพอเราค่อยจ้างลุงบอกแบบนี้นะคะเพราะยูทูบเบอร์หลายๆคนก็ เอ่อ ทำก็ก็แก๊กๆไปนะทีเนี้ยบางอันที่มันไม่เต็มที่เราก็จะหาคนคนทำ มันก็สบายใจมากกว่าแต่ป้าก็บอกว่าเอ่อ ถ้าป้าถ้าป้าช่วงถ้าช่วงยูทูบเบอร์เยอะๆใช่ไหมถ้าป้าจ้างจ้างคนทำสวนจ้างคนทำโน่นจ้างคนทำนี่เราใช้เอ่อในส่วนของเรานี่จ้างใช่ไหม เชื่อแน่นอนว่ายูทูบเบอร์ทุกคนก็ต้องไปถ่ายแล้วเอาคนทำสวนใหม่นะก็ต้องไปถ่ายแล้วเอ่อคนอันนี้มาใหม่นะก็ต้องถ่ายแล้วต้องถ่ายแล้วนะโดยที่ไม่คิดว่าเฮ้ย ถ้าป้าถ้าป้าจ้างใครเนี่ยเอ้ยเอาออกค่าออกค่าจ้างช่วยป้าหน่อยดีไหมอะไรประมาณนี้เบาเบาภาระ <laughs> เอาเซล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 ไปแบบว่า เซลเซลในเรื่องของความที่มันมีจริงบ้างเซลบ้างนะคะทุกคนก็ตอนนั้นก็ยังไม่จ้างพอตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าโอเคเหลือแต่สวก็สงสารแม่แม่แต่ละคนก็ทำหน้าที่ตรงไหนที่เขาทำเต็มที่ก็ทำไป ส่วนไหนที่มันทำไม่ทันทำไม่พอเราก็มามองว่าเราต้องจ้างคนแล้วโดยเฉพาะเออหนึ่งสวนสวนก็จะมีการตกแต่งการตัดหญ้าใช่ไหมก็ เอ่อบางส่วนก็มาช่วยงานลุงทีนี้มันก็จะช้าไปป้าก็มองแล้วแหละหนึ่งคนทำสวนต้องมีแล้วก็ จะหาช่างผู้ชายสักสองคนอาจจะเป็นคนที่ว่างงานก็ได้มาเป็นลูกไม้ลูกมือให้กับลุงนะก็ค่อยๆฝึกไปทำไปนะมาช่วยงานลุงเวลายูทูบเบอร์ไม่อยู่นี่สบายใจกว่านะสบายใจกว่าแล้วก็ไม่ต้องปวดหัวด้วยนะเขาทำไม่ได้เขาก็ลาออกอะไรประมาณเนี้ยเขาทำไม่ได้เขาเขาก็ลาออกเขาทนกับลุงไม่ได้อยู่ไม่ได้เขาก็ลาออกก็จบเราก็หาคนใหม่แบบเนี้ยสบายใจกว่าไม่ต้องมาปวดหัวไม่ต้องมาคอยเกรงใจหรือไม่ต้องมา เอ่อ พะวงเรื่องความรู้สึกกันมากมายนะเอาเป็นว่านายจ้างกับลูกจ้างเป็นอย่างเงี้ย น่าจะ สบายใจกว่าแล้วก็ ไม่ต้องมาวุ่นวายด้วยนะคะ ป้าคิดแบบนี้ป้าก็เลยบอกกับลุงไปแล้วว่าเดี๋ยวหาทีมช่างนะหาทีมช่างมาให้เป็นลูกมือลุงเวลาที่ชิดไม่อยู่เวลาที่ลุงพันธุ์ไม่อยู่หรือเวลาลุงฟื้นไม่อยู่หรือเวลาใครที่ช่วยงานลุงไม่ได้ไม่อยู่เนี่ยนะคะจะได้มีคนดูแลตรงนี้ เอ่อ ก็จะดูเดี๋ยวแถวบ้านใกล้ๆนี่แหละแล้วก็หาดูว่าใครว่างงานก็มาช่วยเป็นรายวันก็ได้นะเป็นรายวันถ้าวันนี้ลุงมีงานปั๊บอย่างเช่นเดี๋ยวเทปูนเทปูนหน้าลานหลวงปู่เงี้ยทั้งหมดมันจะประมาณห้าสิบคิวห้าสิบคิวก็เดี๋ยวจ้างชาวบ้านเข้ามาช่วยเอ่อเป็นค่าแรงเป็นอะไรช่วยใส่แบบช่วยกวาดปูนช่วยอะไรเงี้ยจะได้เบาแรงลงวันไหนเทปูนเยอะๆเราก็จ้าง ชาวบ้านเป็นรายวันมามาช่วยนะ ป้าว่ามีอยู่แล้วแหละนะก็ ถ้าเทปูนก็ไม่ได้เยอะมากบางทีเทเป็นล็อกๆไปนะถ้ามีคนหลายคนก็อาจจะเทหลายล็อกวันเดียวเลยก็ได้ก็ต้องดูสภาพอากาศด้วยนะตรงลานปู่ก็จ้างเป็นรายวันไปนะพอจบวันปั๊บก็จบเลยนะคะทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าป้าก็บอกลุงตั้งแต่นู้นแล้วแหละแต่ว่าลุงปฏิเสธมาตลอดเพราะว่าลุงว่าทุกคนก็ ทำงานถ่ายคลิปไปด้วยก็มีรายได้ลุงก็เลยว่ายังไม่อยากจ้างแต่ทุกวันเนี้ยป้าเห็นแล้วว่าโอเค มันน้อยแล้วก็มันมันดูปัญหาเยอะถ้ามีคนช่วยก็เดี๋ยวว่าพูดอย่างง้นพูดอย่างนี้มันยุ่งยากมีแต่ความเกรงใจกันมีแต่ความ ต้องถนอมน้ำใจกันอะไรประมาณเนี้ยนะมันก็เลยเป็นปัญหา เราปัญหาเราเยอะอยู่แล้วมาปวดหัวกับเรื่องกระจุกกระจิกที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราวนะก็เดี๋ยวก็ตรงนู้นตรงนี้อีกป้าตัดปัญหาเลยป้าเป็นคนอย่างนี้นะคะถ้ามันปัญหาเยอะก็ตัดเลยมันจะไม่ยากอะไรหรอกแล้วก็ หาคนงานมาเพิ่มช่วงเวลาทำงานนะวันไหนมีงานก่อสร้างมีงานอะไรแล้วก็จ้างกันไปวันต่อวันไปนะลุงก็สบายใจด้วยนะพอถึงเวลาเข้างานแปดโมงห้าโมงเลิกอะไรอย่างเงี้ยที่เหลือลุงอยากทำก็ก็แก้ไปก็ปล่อยให้ลุงทำไป อย่างนี้สบายใจกว่า